ก็เมื่อกี้กำลังจะถ่ายคอนเทนต์อยู่นะครับ แล้วก็ร้านพี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะครับ ชั้นสองนะครับนะ ให้ เรียกพนักงานร้านนะครับมาเรียกเราเนี่ยเพื่อไปดูพระหลวงปู่หมุนนะครับที่ร้านพี่นัทเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีพระอะไรเข้านะครับ แล้วก็จะได้เช่าไหมไปดูกันไป
กดดันมากเลยนะ
กดดันมากเลย
อันนี้เลียวเลียวอันนี้เรื่องจริงไม่มีแต่งเติมพี่นัทเนี่ยดูหลวงปู่หมุนไม่ค่อยแข็ง
ก็ผมทำเอง
ทำที่ไหนมาครับขอโทษครับ
สั่งทำครับ
แพงไหมครับตอนนั้นตอนที่สั่งทำมูลค่าประมาณแสนหนึ่งถึงว่าไหมครับ
เกือบเกือบแสนนะเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
ต้องมียี่สิบกรัมมั้ยเนี่ยพี่
อะไรนะ
ยี่สิบกรัมมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแกะชั่งกิโลได้
แกะก็แบบนั้นก็แกะช่างดูได้ครับมาขายแล้วครับ
อันนี้เปิดเปิดไว้เท่าไหร่นะครับพี่
สองแสนห้าพร้อมตลับเพชร เราก็ตีตลับเพชรแบบเป็นธรรมเขาทำมาเก้าหมื่นกว่าเราซื้อสักห้าหมื่นเพชรแท้เพชรแท้
เฉพาะตัวพระตอนนี้แสนต้นๆพี่นัท สภาพนี้นะครับจมูกนอนหน่อยหนึ่ง
ใกล้เคียงเพราะพี่เขาเปิดยี่ห้าใกล้เคียงเผื่อต่อเอางี้
ถ้า แต่ว่าถ้าถ้าตี
ทำพระนั่งหลับแสนห้าได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูพี่ลองขยับดูลองขยับดูเท่าไหร่ได้เพราะผมผมนำทางน้องมันไปก่อน
ขายไม่โก ขายไม่
เป็นพิธีการเดี๋ยวมันจะไม่ได้คุยกัน
เฉพาะเหรียญผมซื้อมาแสนเก้า
อ๋อช่วงช่วงแรงๆนะครับได้
มีสองช้อยพี่ถ้าย้อนเหรียญซื้อแสนเก้าเนี่ย ถ้าพี่ขายทางนี้มันก็จะขาดแต่ว่าถ้าพี่กลับไปขายกลับเขาพี่โดนหักสามสิบเปอร์เซ็นต์เออถ้าเอาแสนเก้าหักสามสิบพี่เหลือประมาณแสนสี่
ว่าผมมีเหรียญใส่อยู่แล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่าจะตีเฉพาะพระเปลือยนะครับเพราะว่าตลับมันอาจจะเต็มเต็ม
อ่าพับเปยได้ไหมอ่าพับเปยอ่าพับเปยซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เอาซื้อดีมากเลยพี่เอาแสนสามแล้วกันครับพระเปลือยไม่ไหวแล้วมันเป็นช่วงพี่ผมเข้าใจแล้วมันเป็นเศรษฐกิจแล้ว
ครับ เข้าใจ
สิบแปดได้ไหมทั้งตลับ
ตรงนั้นพอดีเลยพี่เอาเอาแค่ตรงนั้นสิบแปดแล้วน่าเอาแบบ
ชี้คุณเดาใจมัน
เอาสิบแปดสวยเลยพี่จริงๆนะ
มันมันจะไม่รอดเอา
สิบแปดแบบ
ขอบคุณมัชนะมาก
สิบแปดห้าให้คำเกินเกินคำสั่งน้องไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่ได้ไอ้นั่นกัน
แต่อย่างเพชรเนี่ยพอเราเราทำมา
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เออใช่พอเราขายมันเข้าใจนะ
ขายกับซื้อคนละเรื่อง
ผมอยากขายอยากทักทายสักครั้งแรกนะ
นี่
สิบแปดห้าดีแล้วพี่
ต่อพี่เอาไปแสนแปดห้าครับบนเงินบนทองเนื้อเงินพร้อมตลับ พี่นัทนี่ก็ต่อดีแล้วผมก็ซื้อคิดไม่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปมาต่อมาจะล้นเอานะพี่
อยู่นาน
จริงเรียกว่าขายนี้
อันนี้เป็นก้นน้ำพีป่ะครับพี่
จะเป็น
อันนี้ลองลองราคาคร่าวๆดูก่อนก็ได้ครับเอาต้องพอไหวก็
ตลับด้วย
ตอนพี่ชอบทำตลับเพชรเนาะเพราะว่านี่ก็เพชรหมดเลย
ไม่อันนี้เออ
อันนี้เพชรดีกว่าตัวนี้แต่ร้านเดียวกันนะอันนี้ไม่ใหญ่กว่า
ครับ
คู่นี้สักหกสิบห้าได้ไหม
หนักเลยทะลุเลยตอนนี้
แล้วถ้านี้ชิ้นเดียวเท่าไหร่อยากรู้ก่อน
อันนี้อันนี้ผมซื้อเฉพาะเหรียญตอนผมซื้อนะ ผมซื้อมาสามแสนสาม
สามแสนสาม
อันนี้หมายเลขหกหก
อ้าวกอบ
อ๋อได้
sixty six
เอาเปลี่ยนเป็นแปดแปดนี้แทนนะ
แล้วก็ ห้าห้ามีนะ
เฮ้ยมีห้าห้าด้วยพี่มี
สามห้ามีนะ แต่ว่าไม่ค่อยสวย
อ๋อแบบว่าพี่ ผมมีปิดตาเลขหกอยู่น้ำพีอ่ะ
นี่เข้ากันเลย
อยู่ที่ว่าผมจะขายพี่ดีไหมให้พี่ไปเข้าคู่ อันนี้อันนี้เกรงใจครับพี่เอาอันนี้ดีกว่าแสนแปดห้าผมว่า
อ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ อยากขายนะ
อยากเช่าอยู่แต่ว่าเข้าใจครับพี่นัท
ไม่ใช่ขาดทุน
ราคา
เอาแล้วมันมีอีกสักคำไหมเผื่อเอาเผื่อมันได้เสียกันนะอีกคำเดียวไม่ได้ก็บ้านใครบ้านมัน
เยอะ
ครับ
บ้านกำนันไม่ต้องไป
ยี่สิบเอ็ด แต่ไม่เต็มเข้าใจ
อยากเช่าอยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ยราคามันอาจจะ
โอเคครับ
อันนี้ไปหน่อยนะครับ
เจอกัน
เพราะขายนี่ผมบอกตรงว่าขายนี่เลทสองแสนบวกลบเลยแต่ราคาพี่ไม่ได้แพงมากนะผมแจ้งไว้ก่อนแต่ว่าเป็นราคาที่มันเป็น
มันฟิตไปนิดนึงฟิตไปนิดนึง
มันพอดีเออมันพอดี
ผมก็ขาดทุน
ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
เก้าสิบเก้ากี่คำเราจะขยับให้เขาได้ไหม
พี่นัทต้องขอบคุณมาก
ต่างคนต่างเกรงใจกัน
ผมนะผมนะผมขายง่ายนะแต่ว่าเราขาดทุนเยอะก็เก็บไว้ก่อน เอาไว้เจอเนื้อคู่
เดี๋ยวรอรอรอช่วงหลวงปู่มา
ครับ เอาไว้เจอเนื้อคู่กัน
ตลาดพี่ทำมาเก้าหมื่นนะพี่ เอางี้แล้วกันสองแสนได้เอาแล้วกันพี่
เอ้ยเออพี่เอาพี่
ราคา เพราะว่า
ให้ผมเถอะผมมาไกลยี่สิบ
ลุย พี่
ไม่
เอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ด
สองแสนไหม
ถ้าไม่ถือแกไอ้มดถ่ายรูป
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ถ่ายคลิปสิ
เชี่ยนี่ไลฟ์สดเนี่ย
แล้ว
ไลฟ์สด
นี่
ขออนุญาตแล้วกันพี่ยี่สิบถ้าได้เอาแล้วกันครับ
ไลฟ์สดเลยฮะ
แล้วได้กับผมอีกเยอะนะจริงๆ
เอาพี่สองแสน
สองแสนซื้อซื้อแพงมากแล้วครับพี่
พี่นัท
สองแสนผมไม่เกี่ยวข้องหรอก
ขออนุญาตจริง ขออนุญาตแล้วกันพี่สองแสน
ซื้อต้องซื้อดีนะ
กรอบตัวจริงนี่
เต็มเต็มที่แล้วครับ
กรอบเนี่ยไม่อยากจะบอกคุณดู
เอาสองแสนกับห้าพันแล้วกันอ่ะพี่ให้
นี่คุณดูกรอบคุณดูก่อน
เอาอีกแล้ว
ผมต้องเมมว่ากรอบตัวจริง ไอ้เหี้ยซื้อดีกูต้องเมมไว้นี่เห็นไหม
ของจริงฮะอันนี้ของจริง
เออนี่คุณดูว่านี่กรอบตัวจริง
พี่เปลี่ยนเมื่อกี้ เปลี่ยนเมื่อกี้ไหมเนี่ย
ไอ้ชิปตัวตัวเป็นตั้งแต่วันที่
อ๋ออ๋อ
อ่า
เอาสองแสนกับห้าพัน
ขออนุญาตสองแสนนะพี่ซื้อแม่แพงมากๆ
พี่ให้เถอะ
พี่ขอแล้วกันนะสักห้าพันขอค่าน้ำมันกลับ
เลยพี่ โอ้ก็
พี่สองแสนกับสองพันแล้วกันผมขอพี่สามพันนะ
พี่นะ พี่นัทขอ พี่
สองแสนกับสองพัน
เดี๋ยวขออนุญาตนี้พี่รับแกะตลับช่างดูก่อนได้ไหมพี่
อ่าได้เลยได้เลยฮะ
อ่า จะได้คุยกันคล่องๆหน่อย ซื้อดีเนี่ยขายค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
เขาขอซื้อพี่ สามแสนห้าพี่ยังไม่ขายเลย
ตอนขึ้นเหรอ
ครับเมื่อ
อืม
สักประมาณปี
สิบสามจุดหกทองไม่เกินสี่หมื่น สามตันเพชรสาม
ห้าตังค์ไม่ใช่นะ
สามสามพี่ ห้าต้องแบบนี้พี่
เหรอ
พี่ดูขนาดห้าดิ
เหรอ
เทียบมาเลยคนละเรื่อง
เหรอ
เห็นป่ะ
อาจารย์ผมเลยในคนนี้
อืม
เดี๋ยวผมผมถามผมถาม
สิบสามกรัมเองเหรอ มันจะถึงมันจะถึงเหรอ
รอดไหมเนี่ย นั่นสิ รอดไหมฮะกอบชัย
โอ้โหห่างห่างกว่าที่คิดเยอะนะ
อีกทีก็ได้สิบสิบสามจุดหก
เอาที่ทำที่ก่อน
ไม่ถึงบาทเลยพี่มันคิดแบบเราไปทำเขาดีกว่านะ
ครับครับอ่าราคาครับ
มัน นี่นะเอ่อให้ให้ความรู้ให้ เอฟ ซี ความรู้ สิบสามจุดหกนะครับร้านที่เป็นมาตรฐานเขาจะคูณคูณซิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่ง หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับเท่ากับเป็น สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดหก คูณทองนะครับเขาจะคิดถ้าทำทำแปดสิบคิดเก้าสิบทำเก้าสิบคิดเก้าคิดหนึ่งร้อยนะครับกำทองทองเก้าสิบหกเนี่ยมันประมาณ สองพันแปดร้อย เรา เอาทองเก้าสิบอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับคูณ สองพันสี่ร้อย นะครับ นี่ทองนะครับบวกค่าแรง เป็นตลับเพชรมีค่าแรงประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่หมื่นสองบวกค่าเพชรนับเป็นเม็ดคิดเป็นกะลัด กะลัดอย่างนี้หมื่นกว่าบาท
อืม
กะลัดหนึ่งสามตังสามสิบเม็ดเท่ากับหนึ่งกะลัด
ก็ประมาณ ครับ
ประมาณโดยประมาณนะครับก็ถ้ามันมีเกินสามสิบเม็ดใช่ไหม
น่าจะเกินนะ
มันเกินอยู่แล้วแหละสามหกมันประมาณห้าสิบกว่าเมตรอะตีว่ากระหลัดครึ่ง ก็ประมาณสี่หมื่นห้าแล้วกัน ซื้อเขานะ
ครับ
แต่ถ้าเวลาคุณขายเขาเนี่ยมันเหลือเม็ดละสองร้อยสามร้อยเลยนะ
ครับ
เอาถ้าตีว่ามีห้าสิบเม็ดก็ตีมาหมื่นกว่าบาทนะครับ เราซื้อตลับใบนี้ได้ไม่เกินห้าหมื่น
ขอบคุณสำหรับความรู้ครับพี่
ไม่เกินเลยนะถ้าเกินคุณปานเงีย ตอนแรกมันอยู่คู่กับเหรียญเงิน
ครับ
มันเลยดูหนักนึกออกปะ พอแกะมามันเบามาก
แปดหมื่นเจ็ดผมทำ
แปดหมื่นเจ็ด
เอางี้นะพี่
ก็ใกล้เคียงความเป็นจริง
เมื่อกี้ต่อไปแล้วไม่ขาดแล้วสองแสนถ้าไหวเอากันถ้าเกินนี้หน่อยยอมแล้วกันไม่ว่ากันนะพี่
ไม่ว่า
เพราะว่า
ไม่ว่า
คือผมคิดว่ามันมันสิบเจ็ดกรัมสิบแปดกรัมแล้วเนาะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันผมผมว่า
ไม่ไม่ว่ากันนะพี่นัทเพราะว่า
เฮ้ยมันจะว่าอะไรพวกคุณอ่ะ
คือคือผมอยากซื้อแต่ว่ามัน
คนจ่ายตังค์คือคุณ
อืม
ผมคือคนที่ได้หน้าในโลกโซเชียล
ครับ ผิดผิดผิดคาดไปเรื่องเพราะว่าคิดว่าแสนนึงคิดว่ามันจะตกสักสิบเจ็ดกรัมอะไรเงี้ย
<laughs>
ทองเนี่ย
คลิปนี้นะครับไม่นับว่า fail แล้วกันนับว่าราคาให้มันดู action การต่อรองกันแล้วกันนะครับ
เอาคุณดูนี่
ได้ความรู้กับพี่นัทด้วยนะ
นี่ คุณดูตลับผมเนี่ย
ครับ
หนักกว่ามันหนักกว่าใบเมื่อกี้อีก
สิบสี่ใช่ไหมฮะ
สิบสี่กรัมกว่า ที่เล็กเล็กกว่ายังหนักกว่าใบเมื่อกี้เลย
ครับ นะครับขอบคุณพี่นัทพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเค
ถือว่าเป็นได้ action ในการต่อรองราคากันนะครับก็ติดกันนิดเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ซื้อได้เต็มที่แล้วนะครับถือว่า ยืดราคาที่เรา รับไหวนะครับแล้วก็พี่เขายังไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดเพราะดูมันเดียวดีเนาะเราจะได้ซื้อไม่ได้ซื้อเนี่ยมันเรามาดูการต่อรองราคากันถือว่าได้ดูแบบนี้นะครับก็อย่าลืมมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับคิดถึงผมกอบดาวเทียมนะครับ KK Amulet ส่งมาได้ทุกช่องทางตามด้านล่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสดชื่น
อืม